เอาไม่หนึ่งสองสามเอาเลยติงดึงทีเดียวเลย
สอง
ดึงออกมาเลย อ้าย อ้ายนึกว่าออกแล้วเอาไว้
โหยาก ลูกอมลูกกระตา
อะไรอ่ะ
ลูกอมลูกกระตาตั้งแต่วันนั้นแล้วอะ
มันมาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่เยลลี่ลูกตา
ก็เนี่ยตัวอยู่ตรงเนี้ย
เอา
ตั้งแต่วันนั้นแล้วดิ
เฮ้ย
เราห้ามให้จริงจับได้
เออ
อิงติงจุงติงจุงติง
ยังไงอ่ะ ให้ไม่ให้ ต่อไป ติงตุ๊บต่อไปนู่นนู่น
ยาย่าจริงๆวะเนี่ย
เร็ว
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เอ้า ติง
เจ็บอ่ะพี่อายะ
ติงเป็นไรอ่ะมานี่หน่อย
ไหนโดนอะไรอ่ะ
ก็ฟันติงโยกอยู่แล้วฟันติงไปกระแทกกับอันเนี้ย
อ้าว
อ้าวงั้นทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เขาว่างั้นเดี๋ยวเราลองหาวิธีไหม
วิธีอะไรหรอ
วิธีทำให้จริงฟันหลุดไง
เออ
ไปกัน
ระวังเจ็บนะจริง
ยายาจริงๆ
ๆได้หรอ
นี่ไงให้จริงกินแอปเปิ้ลนี่ไง
โอ้
อ่ะกิน ลองกินแอปเปิ้ลถือสิถือ
มาชิมดู
เป็นไงฟันหลุดปะ
เป็นไง
มาก
เอ้า
ไม่หลุดเหรอ
อร่อยไหม
อะไร
เราจะทำไงต่ออ่ะ ใช้วิธีนี้ฟันมันไม่หลุดอ่ะจริงๆ
อร่อยอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
ทำให้ฟันจริงๆหลุดก่อนสิ
ใช่แล้วทำยังไงพี่ตอง
งั้นเราลองไปหาวิธีอื่นกันดีกว่าไหม
ปะ
งั้นเดี๋ยวขอนึกแป๊บนะ อ๋อนึกออกแล้วเดี๋ยวมานะ
ยังจะกินอีกเนาะ
อร่อยนะ
ยายาจริงๆนี่ไงหน้าแข็งเอ้ยน้ำแข็งเอ้ยถูกแล้วอ่ะลองกิน
พอแล้ว ฮะ น้ำแข็งเฮ้ยถูกแล้ว ไม่ใช่กินน้ำกินน้ำแข็ง
ไม่ใช่ ลองเคี้ยวสิ หยิบก้อนเล็กๆสิจริงๆอันนั้นใช่ก้อนเล็กแล้วเหรอ
เออก็เล็กๆเออก็นั่นแหละ เนี่ยก็เล็กสุดแล้วมั้ย
ไม่ในนี้มีก้อนเล็กกว่านี้อีก หลุดไหม
บอกไม่ได้อ่ะ
เอาแอปเปิ้ลยังกัดได้เลยหลุดปะ
ไม่เหลือ
ลองใหม่เคี้ยวใหม่
เร็วคิ้วใหม่นี้อ่ะเอาอีกอันไหมอีกอัน
อีกอันไหมอีกอันไหมเอาอีกอันไหมอีกอันไหม
เฮ้ย
ไม่ค่ะไม่เอาอ่ะ โอ๊ย
โอ๊ย
เย็น
เก๋
เอา
จะให้มาล้อเหรอน้ำแข็งอ่ะ เราทำไงอ่ะ
หาวิธี
อ๋อพี่คิดออกแล้วต้องถือดิ
อ่ะโอเคโอเค
นี่ไงลูกอม
อะไรเขียน
ลองเคี้ยวดูเผื่อจะหลุด
มาอย่างนี้เหรอ
เออ ขนมที่จริงๆชอบพอดีเลยนี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะจริงๆแกะ
ลองกินสิ
เอามาจากบ้านจริงปะเนี่ย
ไม
ก็ต้องอยู่เราป้า
่ จริงเหรอ
เออ
ได้ไหม
ฟันหลุดไหม ฟันหลุดไหม หลุดแน่เลยอ่ะ
เออวิธีเนี้ยมันเหนียวด้วยไง
เนี่ย ใช่หลุดไหม
ไม่เลยอ่ะ
เอ้า
เอ้า
โห สาววิธีแล้วนะฟันยังไม่หลุดเลยอ่ะ
ใช่เอาไงดีเนี่ย
อ๋อยายา เขานึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ตบปากจริงๆไง
เอ้ย
อย่าจะตบปากอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็แบบตัวแบบอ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 ะ
มา 1 2 3อาปากอาปาก
ปิ้ง อ๋อ
หลุดไหมเอาไงเอาไง
เอาใหม่เอาใหม่
อย่าได้ทำเองอย่าได้ทำเอง
ทำเอง
<laughs>
ออกยัง
ไม่ออกเลย
เครียดแล้วนะทำมาตั้ง4
เออ
วิธีแล้วฟันจริงๆยังไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่แล้วจะเอาไง
ทำไงอ่ะ นี่ไงยาย่าจริงๆเราให้ติงกินไอติมไหม
อะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อ
เพราะว่าเขาเคยกินไอติมแล้วฟันหลุด
ได้เลย
เหรอ
เขาเคย
เย็น
ลองกัดแรงๆสิฟันจะได้หลุดอ่ะ
มันชา
เร็วๆเร็วๆ
กัดไปเลย
ลองกัดกัดเลย ลองกัดสิเงาอย่างเงี้ย ออกไหม
ไม่ออก
โอ้จริงๆอ่ะเราจะทำไง
ฟันหลุดไหมจริง
ไหนยีฟันดิ ยีไม่หลุดอ่ะ ไม่หลุดจริงด้วย
ๆ
5 วิธีนะ
ทำไมมัน มันทำมาหลายวิธีแล้วนะมันยังไม่หลุดสักที
จริงๆพี่รู้แล้วมา วางไอติมเลย
เอา
ไปกระโดดตบ10 ครั้ง
หนึ่ง
1 1 2
สอง เป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
ไม่หลุดเลย
โอ้ย
กระโดดตบแรงๆแบบนี้สิ1 2
โอเค
3อย่างนี้สิ1 2 3
ไม่ได้อะ
ได้ยัง
อ้าว
วิ่งวนไหม
เอา
ไม่ แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้
โอเคโอเคโอเค จริงๆลองแปรงฟันดิเผื่อฟันมันจะหลุดโป๊ะไปเลยอย่างเงี้ย
นี่เอาไปเลย
แล้วเราจะไปแปรงฟันตรงไหนล่ะ
แปรงตรงนี้เลย
โอเคโอเค
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นดีกว่าไปตรงนั้นดีกว่าปะ
เอ้ย
ล้างแปรง
แรง
โอ้
โอเคมา เดี๋ยว
โอ้ยจะล้างทำไมเนี่ย
ต้องล้างแล้วเหรอ อ่ะนี่ทุกคนคะอันนี้นะคะก็คือยาสีฟันน้ำอินตานูดนี่นะคะใช้ดีมากๆจริงๆเอาเลย
เอาเลย โอ้ยระวังเดี๋ยวพี่ถือให้มา
มาปล่อย
เอ
อ้าว
อ
กลัวแล้วก็แปรงฟัน ไหนเลยแปรงแรงๆแปรงแรงๆผัวว่าฟันมันจะหลุด
แป้งแรงๆ แปรงยัง
บ้วนออกเลย
มา โอเค
อ่ะล้างปาก
น้ำ
โอ้ล้างพื้น
พอเถอะสามน้ำแล้ว
โอ้ล้างพื้นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ไปแรงสะดุดปะ โอ้โหยังไม่หลุดเลย
ไหนดูดิ ยังไม่หลุดเล ย
เขารู้แล้ว
อะไร
วิธีนี้จะเป็นวิธีสุดท้าย เพราะมันคือเหลือหนทางเดียวเท่านั้น มันก็คือ ดึงฟัน
ดึงฟัน
ให้พ่อไปดึงฟันให้ไหม
พี่อองตองไม่เอาอ่ะอยากดึงเอง
เอางั้นเดี๋ยวเรียกแม่มา
โอเค
แม่
แม่
ไปอยู่ค่ะ
แม่ แม่
ว่าไงคะลูก
แม่น้องจะดึงฟันน่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวฟันโยกอีกแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยฟันซี่เนี้ยแม่
แม่ดึงให้มา
เดี๋ยวอยากดึงเองอ่ะ
ดึงเองได้เหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูนะ
ไหนดึงเลย
อิงติงเอาเลยดึงเลยดึงเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเอาเลยอิงติงเอาเลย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 
เอาเลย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 
เอาเลยติง อ๋อดึงไม่ออกเอาไม่หนึ่งสองสามเอาเลยติงดึงทีเดียวเลย
สอง
ดึงออกมาเลย อ้าย อ้ายนึกว่าออกแล้วเอาไหม
ดึงอย่างนี้ออกมาเลยจริงๆไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
มันดึงไม่ออก
อ้าปาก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 แป๊บนึง
อย่างนี้จริงๆอย่าจับจริงๆอย่าค่อยๆจับดิจริงๆกะให้แน่ๆแล้วก็ดึงออกมาเลย
ลองเอานิ้วขยับ เพราะถ้าแบบค่อยๆเอาออกมันจะเจ็บมาก
ใช่
หลุดไหม เจ็บไหมลูก เจ็บไหม
ไม่
เจ็บไหมอ่ะไหนลองสิไหนลองดึงสิ
ดึงนะ
ดึงดู
ดึงไม่ออก
ไม่ออกคะ
เพราะมันเพิ่งโยก2 วันที่ผ่านมา
เอาเหรอ
โอเคงั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม
งั้นก็ปล่อยไปก่อนละกันเนาะ
มันยากอ่ะ แม่คะ